สาระน่ารู้
เคียงคู่ประชาชน
นำเสนอข่าวสารในพื้นที่
นำข้อมูลนโยบายรัฐบาลลงสู่พื้นที่
ถูกต้อง
รวดเร็ว
เข้าถึงพี่น้องประชาชน
ต้องรายการ
อปมช.คุยข่าว
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับพบกันเป็นประจำทุกวันเวลา 17 นาฬิกาโดยประมาณ โดยกับผมร้อยตรีสนิทชัยลิ้นฟ้าอปมช.จังหวัดนครนายก ก็นำข่าวสารในพื้นที่ของจังหวัดนครนายกมาเล่าให้ผู้ฟังฟังเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ครับข่าวที่จะนำมาเล่าให้พี่น้องชาวจังหวัดนครนายกฟังก็คือ จังหวัดนครนายกจัดมหกรรม โอท็อป และของดีจังหวัดนครนายก โดยเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2560 ที่ผ่านมาณบริเวณชั้น G โซนร้านทองศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิต อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี นายวรพันธ์สุวรรณนุชรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก ไปเป็นประธานเปิดงานมหกรรมโอท็อปและของดีจังหวัดนครนายกอย่างเป็นทางการ โดยมีผู้ประกอบการสินค้าโอท็อปของจังหวัดนครนายกและประชาชนทั่วไป เข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากการจัดมหกรรม โอท็อปและของดีจังหวัดนครนายกในครั้งนี้ เป็นการนำของผู้ประกอบการ ที่ผลิตสินค้าโอท็อปในพื้นที่จังหวัดนครนายก ไปออกร้านตามศูนย์การค้าต่างๆเพื่อเป็นการส่งเสริมการขยายตลาดให้กับผู้ประกอบการสินค้าชุมชน หรือสินค้าโอท็อปในพื้นที่จังหวัดนครนายก เพื่อเป็นกำลังใจให้ชุมชนได้ผลิตสินค้าโอท็อปของชุมชนต่อไป ตลอดจนเป็นการประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์ของดีในพื้นที่จังหวัดนครนายก ให้ประชาชนนอกพื้นที่จังหวัดนครนายกได้รับรู้และสนับสนุนซื้อสินค้าโอท็อป ของจังหวัดนครนายก งานมหกรรมโอท็อป และของดีจังหวัดนครนายกณศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิต จะมีขึ้นจนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2560 โดยประชาชน ที่สนใจ และต้องการสนับสนุนสินค้าโอท็อปของจังหวัดนครนายก สามารถ เข้าร่วมงานได้ฟรีครับและในวันนี้ ก็หมดเวลาลงแล้ว ผมร้อยตรีสนิทชัยลินฟ้าอปมช.จังหวัดนครนายก คงต้องขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลา 17 นาฬิกาเช่นเคยครับ สวัสดีครับ
สาระน่ารู้
เคียงคู่ประชาชน
นำเสนอข่าวสารในพื้นที่
นำข้อมูลนโยบายรัฐบาลลงสู่พื้นที่
ถูกต้อง
รวดเร็ว
เข้าถึงพี่น้องประชาชน
ต้องรายการ
อปมช.คุยข่าว